พี่เลสพี่เลสทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ID Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก่งแล้วก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
ฮะ อะไรนะ บอสจะให้ผมไปจัดการมันเหรอ ได้ครับบอส เดี๋ยวผมจะจัดการมันด้วยกันเอง
Gun Head.
ก็ GunmanShop ยังไงล่ะบอส GunmanShop เป็นร้านบริการเติม Robux ระบบ ID Pass พร้อมยังรับเติมระบบ Premium Package ของ Robux ที่เติมได้ถึง rate 6 เลยทีเดียว รับกดผลปีศาจ Blox Fruits รับกด game pass Blox Fruits อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผม Red DeMon นั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Build a Boat อีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Build a Boat ในวันนี้คือผมเนี่ยไม่ได้สร้างของไว้นั่นเองนะครับผู้ชมคือขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เห็นว่าลงคลิปไปเนี่ยเรามาดูกันแล้วกดไลค์จนถึง 100 ไลค์ได้เนี่ยขอบคุณมากๆเลยจริงๆนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยคิดว่าผมไม่ได้ทำคลิปนานแล้วเนี่ยลงคลิปไปเนี่ยคนจะแบบไม่ดูไม่กดไลค์กันนั่นเองนะขอขอบคุณด้วยเลยละกัน โอเคมาสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาบอกนะครับผมว่าเราเนี่ยจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ซึ่งท่านผู้ชมน่าจะเห็นตรงปกคลิปแล้ว คือวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มนะครับผมอันนี้คือไม่เกี่ยวนะ อันนี้คือผมจะมาสุ่มเงิน 40,000 แต่ว่าผมรู้แน่นอนว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องแบบเฮ้ยทำไมมีเงิน 40,000 เร็วจังคลิปที่แล้วยังมีไม่ถึง 40,000 เลย คือผมเนี่ยไปแอบฟาร์มมันเอง ถ้าถามว่าผมฟาร์มยังไง ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากจะถามวิธีฟาร์มของผมนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะบอกนะครับผมจริงๆผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละ ก็คือคลิปไอ้ รถตัวเนี้ย นี่ตัวนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากรู้ได้ เดี๋ยวเราจะสอนนะครับผมมา เดี๋ยวจะสอนกันดีกว่านะท่านผู้ชม โอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมให้กดไปทางหน้าก่อน X2 เพื่อเปิดตัวนี้ออกมา กดบวกนะครับผม แล้วก็เอาไอ้ตรงคำว่า Anchor Block ออกติ๊กออกไปเลย ขั้นแรกนะครับผมอ่ะ ให้วางไป นี่อย่างนี้ไปเลยนะครับผม แล้วต่อไปนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำเป็นบล็อกอะไรก็ได้มาอย่างนี้นะครับผม อันนี้ผมขออนุญาตเป็นการ วางบล็อกติดนะ ผมขออนุญาตไม่ใช้ยืดแล้วกัน ผมมีบล็อกทองอยู่700อ่ะบล็อกละ อย่างเงี้ยท่านผู้ชม วางไปแบบนี้ เอ้ยเดี๋ยว วางก็คือวางไปประมาณนี้นะท่านผู้ชม นี่ แค่นี้นะครับผม แล้วก็ตามด้วยเก้าอี้นะครับผม เดี๋ยวเก้าอี้จรวด เราต้องมีเก้าอี้จรวดด้วยนั่นเอง ภาพยังไม่โหลดเลย <laughs> นี่เราต้องใช้เก้าอี้จรวดนะครับผม วางไว้อย่างงี้ นี่ แล้วต่อไปนะครับผม เป็นอย่างสุดท้ายเลยคือเราจะต้องวางไอพ่นนะ นี่ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยจะให้ดีนะท่านผู้ชมต้องมีตั้งค่าแบบนี้ด้วยนั่นเองนะเพื่อตั้งค่าเป็นตัว Z หรือว่าตัวอะไรก็ได้ที่ท่านผู้ชมกดง่ายๆนะ ประมาณนี้นะผมแค่นี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วผมถ้าถามว่าทำไมถึงผมบอกว่าแค่นี้เสร็จไปที่เรียบร้อยแต่ว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่นี้ก็ได้อันนี้คือถ้าเป็นเค้าโครงมันอาจจะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมแต่รถนั้นอ่ะที่มันแลดูเค้าโครงมันใหญ่มันเป็นเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการวางบล็อกเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่า ให้แบบว่ามันเนี่ยอยู่ได้นานนะครับผมแล้วพังยากๆนั่นเองนะเราก็ต้องวางให้แบบมันเค้าโครงมันเยอะๆหน่อย นี่อะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมแต่ว่าอันที่ผมสร้างมาอันเนี้ยอาจจะไม่ผ่านก็ได้เพราะว่ามันไม่เหมือนอันที่ผมสร้างตอนแรกนะที่ผมสร้างตอนแรกเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลานะผมในการวางเค้าโครงอ่ะ มาเสร็จละต่อไปแล้วผมกดตัว Z นี่ท่านผู้ชม นี่ผมใช้วิธีนี้แหละผ่านนะท่านผู้ชมฟืบ นี่แล้วก็แบบก็คือแบบทำการแบบลอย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 ไปเรื่อยอย่างนี้นะครับผม ปุ๊บประมาณนี้แล้วก็ ปัจจัยหลักของมันก็คือห้ามให้จรวดพังเด็ดขาดเพราะว่าจรวดเนี่ยคือ แบบ หลักๆเลยนะครับผมของอันเนี้ยถ้าไม่มีจรวดเนี่ยไม่สามารถผ่านได้แน่นอนนะท่านผู้ชม โอเคผมกลัวว่าด่านจรวดไม่เสร็จอะดิเพราะว่าผมเพิ่งเข้าเกมมานะ นี่ปะท่านผู้ชมดูข้ามด่านไปรัวๆส่วนด่านนี้เนี่ยเราต้องรีบผ่านไปให้ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าด่านเนี่ยค่อนข้างเป็นปัญหาเลยเพราะจรวดพังง่ายมาก นี่โอเค ด่านต่อไปนะผมด่านนี้โอเคด่านนี้ถือว่าชิวๆได้ โอ้เดี๋ยวนะท่านผู้ชม นี่ก็คือจริงๆอะทำประมาณนี้นะผมแล้วก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะตัดต่อหรือว่าจะดัดแปลงมันให้มันเป็นรูปทรงยังไงนั่นเองเห็นป่ะท่านผู้ชมแค่นี้ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีคูณ2ด้วยก็ท่านผู้ชมก็จะฟาร์มเงินได้ง่ายมากคือตอนสมัยแต่ก่อนเนี่ยคูณ2มาราคาถูกมากนะครับผมตอนนี้ราคาคูณ2เนี่ยค่อนข้างแพงเลยแต่ก่อนมาราคาอยู่ที่ประมาณ50 Robux เองมั้งท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองมาดูกันว่าผมได้เงินเท่าไหร่ท่านผู้ชมดูนะนี่คือใช้เวลาในการจบด่านเร็วมาก ได้บล็อกทองแน่นอน1บล็อกแล้วแล้วเราไปลุ้นกันนะผมตอนแบบเข้าไปอีกทีหนึ่งว่าเราเนี่ยได้บล็อกทองเอ้ยพูดผิด <laughs> ได้เงินเนี่ยได้อยู่ที่เท่าไหร่ท่านผู้ชมเรามาดูกัน227ได้เยอะมากโอเคแต่ผมอยากรู้นะผมนี่ เรามาสุ่มกล่องกันดีกว่าสัก100กล่องเลยท่านผู้ชมนี่100กล่องเลย 40,000 นะท่านผู้ชม กดไป อุ้ย 4,000 บล็อก อุ้ยมีอะไรอีกอู้ 3,900 อุ้ยเงินผมเหลือ 2,000 เลยอุ้ย 3,900 อุ้ยเยอะมาก อู้ประตู200โอ้โหรวยรวยรวย อู้ก็อีก200โอ้ท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยโอ้โห ไม้180ไฟอีก180โอ้โหสว่างจ้าแน่นอน ปุ่มอีก56หมดยังอ่ะยังไม่หมดเถอะโอ้โหไอพ่นอีก51โอ้โหอุ้ยโอ้โห50อันเองอ่ะน้อยนะ ปุ่มนี้อ๋อปุ่มนี้48อันเฉยๆนะท่านผู้ชม โอ้ยโป่ง43อันเอามาเยอะๆก็ได้สัก200-300บล็อกกาวนี้ถือว่าเฉยๆนะท่านผู้ชม อุ้ยอันนี้ที่เยอะนะแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่โอ้ปุ่มนี้เฉยๆนะมันมีขายอยู่นะเอาแต่ก่อน ปืนใหญ่ เฉยๆ เฮ้ย ท่านผู้ชมผมไม่เคยได้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันหนึ่งนะ ไม่อยู่ไหนอ่ะ แป๊บนึงนะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะผมไม่เคยได้ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห 0.1% อุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ โอ้โห 0.1% ท่านผู้ชม ผมเปิดได้ของ 0.1% ที่สีม่วงแสดงว่า อันนี้ก็มีใช่ปะอันนี้ 0.3% โอ้โห นี่ต้องสีเขียวก็ต้องมีสิ สีเขียว 1% โอ้โหเดี๋ยวผมจะสะสมมาเปิดให้หมดเลยท่านผู้ชม โอ้โห ผมเพิ่งรู้เนี่ยท่านผู้ชมว่ามันมีอันนี้ด้วย เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะอุ้ยสีแดงนี่ต้องเปิดเยอะๆเลยเนี่ยชอบสีแดงซะด้วย สีแดง 0.5 สีแดงนี่ต้องใส่ต้องเปิดเยอะเลยเพราะผมชอบสีแดงมากๆโอ้โหท่านผู้ชมในที่สุดผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้นะบล็อกมันความแข็งมันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะขอดูทางด้านของความแข็งบล็อกก่อนเลยแล้วกัน ความแข็งอยู่ที่ระดับ3 Legendary Chest อุ้ย ผมไม่รู้มันเฟี้ยวขนาดไหนมาแต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการ ลองสร้างเจ้าไอ้ที่ผมใช้ผ่านเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งโดยการที่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะใช้ไปทางด้านของบล็อกยืดเอานะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเป็นยืดทีละ2แล้วกัน ปรับปรับปรับ ปรับปรับปรับ ปรับ ปรับนี่แล้วก็ยกขึ้น1รอบต่อไปแล้วผมทำการวางเก้าอี้ลงไปเลยแล้วกัน ไม่เอาวางกลางๆดีกว่าจะตาย <laughs> วางกลางๆลงไปก็วางไอพ่นนะท่านผู้ชมไอพ่นไอพ่นไอพ่นแล้วผมอยากได้ไอพ่นสีแดงเพิ่มไม่รู้หาจากไหน ผมอยากได้ลูกอมเม็ดสีเหลืองด้วยผมยังไม่เคยได้เลย ตอนมันจะมีช่วงหนึ่งผมไม่ได้เล่นเกมนี้ก็คือไม่ได้ไปเล่นเลยอ่ะ นี่เอ้ยไหนๆท่านผู้ชมก็มาแล้วท่านผู้ชมผมว่าเราต้องจัด Legendary Box เอาไปอวดหน่อยแปะนี่เอาไปอวดหน่อยแปะ ไหน โอ้โห มี Legendary Box แล้วมันแบบ <laughs> โอ้ยลอยข้ามลอยข้ามเดี๋ยว โอ้ยยัง อยู่ ฟิวชุบ ต่อไปด่านอะไรวะ ด่านเปียโนเฉยๆนะเฉยๆนะไม่ได้น่ากลัวอะไรมาก ปึ๊บปึ๊บล้ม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  ซึบซึบยังไงก็ได้นะครับผมห้ามให้มันพังเก้าอี้พอด่านนี้ ด่านนี้เดี๋ยวอันนี้มันจะเปิดใช่ไหมท่านผู้ชมโอเค ก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วฟึบ เฮ้ยไม่เอาเข้าสีดำโอ้ไม่รู้เข้าหรือเปล่าเฮ้ยเก้าอี้พังเก้าอี้พัง <laughs> เก้าอี้พังเลยท่านผู้ชมผมเลยวิว โอเคท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม <laughs> bye bye โอเคครับท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าคนไหนชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Red DeMon ด้วยนั่นเองก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ see you again แล้วเจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย